สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วเด็กๆ หลังจากที่หยุดยาวไปเราไม่ได้อ่านซ่อมเสริมกันเลยนะคะ วันนี้ครูรถเมล์มีบัญชีคำซ่อมเสริม เป็นบัญชีที่บัญชีคำง่ายๆนะคะ ไม่ยากนะ เป็นมาตราสะกดแม่กอกาค่ะ เป็นแค่พยัญชนะแล้วก็ผสมกับสระเท่านั้นนะคะ ยังไม่มีตัวสะกดเลย คำนี้จะอ่านง่ายมากนะคะ มีแค่พยัญชนะสระและก็วรรณยุกต์นะคะ ยังไม่มีตัวสะกด เด็กๆเด็กๆพยายามนะคะ จะได้อ่านสะกด ถ้าลูกรู้ว่า ตัวนี้คือพยัญชนะอะไร สระอะไรนะคะ ลูกสะกดคำได้ถูกต้อง ออกเสียงได้ถูกต้อง ผันวรรณยุกต์ได้ถูกต้อง ก็จะทำให้เด็กๆอ่านออกนะคะ ถ้าเด็กๆรู้หลักการนะในการสะกดนะคะ มาสู้ไปด้วยกัน คำแรกนะคะ สระเอานะคะ เป็นงองูและก็สระเอา เราจะอ่านสะกดคำว่า งอ เอา เงา งอ เอา เงา คำถัดมาค่ะ เป็นสระแอและขอไข่ค่ะ อ่านสะกดว่า ขอ แอ แข ขอ แอ แข สระเอ กอไก่ สระเอ รอเรือ สะกดว่า กอ เอ เก รอ เอ เร อ่านว่า เก เร อีกครั้งนะคะ กอ เอ เก รอ เอ เร เก เร พยัญชนะตัวนี้คือคอควาย สระอะ นอหนู สระอา และวรรณยุกต์ข้างบนตรงนี้นะคะ คือไม้โท สะกดได้ว่า คอ อะ คะ นอ อา นา ไม้โท น้า คะน้า อีกครั้งนะคะ คอ อะ คะ นอ อา นา ไม้โท น้า คะน้า อ่านว่า คะน้า ตอเต่า สระอะ ปอปลา สระอู สะกดได้ว่า ตออะ ตะ ปออู ปู ตะ ปู อีกครั้งนะคะ ตออะ ตะ ปออู ปู ตะ ปู ทอทหาร สระอะ สระเอ ลอลิง อ่านว่า ทออะ ทะ ลอเอ เล ทะเล อีกครั้งนะ ทออะ ทะ ลอเอ เล ทะเล คำถัดมาค่ะ พอพาน สระอะ สระโอ ลอลิง ไม้โท อ่านว่า พออะ พะ ลอโอโล ไม้โท โล พะโล พะโล มอคำนี้ มอม้า สระอะ สระไอ ฟอฟัน อ่านสะกดคำได้ว่า มออะ มะ ฟอไอ ไฟ มะไฟ อีกครั้งนะ มออะ มะ ฟอไอ ไฟ มะไฟ เดี๋ยวนะคะครูจะโฟกัสก่อนนะ รอเรือ สระอา คอควาย สระอา อ่านว่า รออา รา คออา คา ราคา อีกครั้งนะคะ รออา ลา คออา คา ราคา คำถัดมานะคะ มอม้า สระอะ ขอไข่ และสระเอือ สระตัวนี้คือสระเอือนะคะ ที่ครอบขอไข่อยู่ สะกดคำได้ว่า มออะ มะ ขอ เอือ เขือ มะเขือ อีกครั้งนะ มออะ มะ ขอ เอือ เขือ มะเขือ วอแหวน สระอิ ชอช้าง สระอา สะกดได้ว่า วออิ วิ ชออา ชา วิชา อีกครั้งนะ วออิ วิ ชออา ชา วิชา คำถัดมานะคะ สอเสือสระอะ ดอเด็กและ ถ้ามีสองขีดแบบนี้นะคะ และตามมาด้วยออ่าง เห็นไหม นี่คือสระอือ สะกดได้ว่า สออะ สะ ดออือ ดือ สะดือ สะดือ คำถัดมานะคะ พอสำเภาสระอา สอฤษีสระอา สะกดคำได้ว่า พออาพา สออาสา ภาษา อีกครั้งนะคะ พออาพา สออาสา ภาษา คำถัดมานะคะ ดออู ดู ลอแอ แล ดูแล อีกครั้งนะ ดออู ดู ลอแอ แล ดูแล ดอเด็ก สระอี สระไอไม้ม้วน จอจาน สะกดได้ว่า ดอ อี ดี จอ ไอ ใจ ดีใจ อีกครั้งนะคะ ไปพร้อมกันกับครูได้เลย ดอ อี ดี จอ ไอ ใจ ดีใจ ลอลิง สระอำ พอพาน สระอู สะกดได้ว่า ลออำ ลำ พออู พู อ่านว่า ลำพู อีกครั้งนะ ลออำ ลำ พออู พู ลำพู คำนี้ค่ะ ทอทหาร ไม้เอก สระอา นอหนู ถ้ามีกลมๆแบบนี้นะลูก ตามมาด้วยสระอา มันคือสระอำ นอหนูสระอำ ไม้โทค่ะ สะกดได้ว่า ทออาทาไม้เอก ท่า นออำนำไม้โทน้ำ ท่าน้ำ อีกครั้งนะ ทออาทาไม้เอกท่า นออำนำไม้โทน้ำ ท่าน้ำ จบแล้ววันนี้ เพื่อให้เด็กๆจำได้ชัดเจนนะคะ นอกจากอ่านกับครู นอกจากการอ่าน ทักษะอีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยให้เราจำได้ดีขึ้นก็คือการเขียนนะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าเงา พอครูรถเมล์พาเด็กๆอ่านคำว่าเงาใช่ไหมคะ งอเอาเงา ถ้าเด็กๆอยากที่จะดิ้นรนนะลูกนะ ที่จะอ่านให้ทันเพื่อน อ่านให้ออกทันเพื่อน เราก็เอาสมุดเปล่านะคะหรือสมุดวิชาภาษาไทยของครูรถเมล์ก็ได้ แล้วก็พลิกไปหน้าหลังสุดนะคะ เรายังไม่ถูกใช้ใช่ไหม เราก็เอาดินสอเนี่ยเขียนคำว่าเงาลงไป แล้วก็พอคำที่สองคำว่าแขใช่ไหม ลูกก็เขียนสระแอขอไข่คำว่าแขลงไป แล้วลูกก็สามารถที่จะฝึกอ่านซ้ำอีกกี่ครั้งก็ได้ โดยอ่านพร้อมไปกับครูในวิดีโอก็ได้ หรือพอลูกอ่านแล้วก็จำได้แล้วว่านี่คือสระอะไร พยัญชนะอะไร ลูกก็ฝึกที่จะสะกดคำได้เอง ลูกต้องใส่ใจกับมัน แล้วก็ต้องตระหนักว่าการอ่านไม่ออกเป็นปัญหา ไม่ใช่ไม่เป็นปัญหานะคะ เด็กต้องหนักว่าเป็นปัญหานะ เราเรียนเพื่ออ่านออก แล้วก็อย่างคำวันนี้มันยังไม่มีตัวสะกด ถือคำง่ายๆ จะอ่านทั้งหมด ถ้ารอบแรกอ่านแล้วยังไม่ได้ ลูกก็ต้องอ่านสองรอบ สองรอบยังไม่ได้ก็ต้องอ่านสามรอบ เหมือนอย่างตอนที่ครูรถเมล์เป็นเด็กนักเรียน หลังเลิกเรียนก็คือต้องอ่านหนังสือก่อน 3 ถึง 5 หน้า ครูถึงจะออกไปเล่นนอกบ้านได้ สู้ๆนะ ไปแล้วค่ะ